ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเขียนโปรแกรม Eclipse Java นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ผลการลบอย่างแรกเราก็มาสร้างแพ็กเกจนะครับ ได้แพ็กเกจแล้วมาสร้างคลาสนะครับ โดยใช้ชื่อว่า SubtractionQuiz นะครับ IONQUIZ โอเคครับ ได้แล้วปุ๊บ อย่างแรกเราก็ import เข้ามากันนะครับ import scanner นะครับ โอเคครับ import เข้ามานะครับ ก็ input number 1 กับ number 2 นะครับ โดยให้ number ทั้งสอง random ตัวเลขนะครับ Math.random input number 1 เสร็จ input number 2 ครับ Math.random วงเล็บคูณด้วย10ปึ๊บได้ number มากกว่า number 2ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ อ่านค่านะครับ system ก็คือเอา ค่า number 1 ก็คือ number 1 ลบกับ number 2 นะฮะ บวกด้วย เท่ากับ โอเค scanner นะฮะ sn system dot in colon ก็ input คำตอบนะครับ ans เท่ากับ ปึ๊บ คำนวณนะฮะ ถ้า เท่ากับ number 1 ลบ ด้วย number 2 นะฮะ ถ้า number 1ลบ number 2นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ที่ถูกต้อง โอเค ปึ๊บ ถ้านะ ถ้า1ลบ2นะครับคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว else คือถ้า คำตอบ ไม่เท่ากับก็คือจะไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะ ลองใหม่อีกครั้งถ้ามันผิด พิมพ์ครั้งที่2คำตอบที่ผิดลองใหม่อีกครั้งนะ บวก ลบ number 1ลบด้วย number 2เสร็จแล้วก็ปิดสแกนเนอร์นะฮะ โอเคครับ ลองรันดูนะ โอเค ปึ๊บ นี่5บวก6เป็น1นะฮะปึ๊บจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอเคครับปึ๊บ ลองอีกครั้งนะครับ9 9ลบ0เท่ากับ8โอเค เห็นไหมครับถ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ลองมาอีกครั้งครับโอเคครับจบแค่นี้แหละครับ